สวัสดีครับ พวกเราจะมาสำรวจสมุนไพรท้องถิ่นบ้านร่องบอน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย คลิปนี้จะทำโดยนักเรียนโรงเรียนพานพิทยาคมครับ พืชสมุนไพรไม่ใช่แค่พืชธรรมดา แต่คือภูมิปัญญาที่อยู่คู่ชุมชนไทยมานานหลายชั่วอายุคน แต่เรายังรู้จริงหรือไม่ว่าในอำเภอพานของเรา มีสมุนไพรท้องถิ่นอะไรบ้าง และเราจะใช้ประโยชน์มันได้อย่างไรให้ยั่งยืน ในยุคที่ผู้คนหันกลับมาใช้สมุนไพรเพื่อสุขภาพมากขึ้น พืชสมุนไพรหลายชนิดถูกเก็บจากธรรมชาติจำนวนมาก โดยไม่มีข้อมูลว่าชนิดไหนพบมาก พบในพื้นที่แบบไหน หรือชนิดไหนเริ่มลดลง โครงการประกวดธรรมชาติวิทยา ปี 2569 เน้นการค้นพบความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ซึ่งมันตรงกับปัญหาของพวกเรา พวกเราเลยตั้งคำถามว่า ในบ้านร่องบอนมีพืชสมุนไพรท้องถิ่นกี่ชนิด พืชสมุนไพรแต่ละชนิดพบในพื้นที่แบบใดบ้าง ชาวบ้านใช้สมุนไพรเหล่านี้ทำอะไร พืชสมุนไพรชนิดใดเสี่ยงลดลงและควรอนุรักษ์เป็นพิเศษ จะนำพืชสมุนไพรเหล่านี้มาใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนได้อย่างไร
จากการที่พวกเราได้ลงพื้นที่สำรวจสมุนไพรในอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนบริเวณบ้านเรือน พื้นที่เกษตรและชายป่า และตลาดท้องถิ่นค่ะ จากการสำรวจทำให้เราได้ค้นพบพืชสมุนไพรเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นส้มป่อย เคล็ดสังฆาต ดอกลางจืด เหงือกปลาหมอ เสลดพังพร ทองพันชั่ง กระชายดำ ไพลเหลือง ชุมเห็ดเทศ พันงูเขียว ตะไคร้ หญ้าหนวดแมว ขมิ้นชัน ว่านหางจระเข้ ใบชะพลู เป็นต้นค่ะ จากการสำรวจ พวกเราได้ลงพื้นที่ทำการสอบถามและสัมภาษณ์กับชาวบ้าน และผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพร โดยที่พวกเรามุ่งเน้นที่การสำรวจหาพืชสมุนไพร ในชุมชนบ้านร่องบอน ตำบลม่วงคำ อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย พวกเราได้เรียนรู้ถึงชนิดของพืชสมุนไพร วิธีการใช้พืชสมุนไพร สรรพคุณของพืชสมุนไพร และการใช้พืชสมุนไพรอย่างยั่งยืนค่ะ
การใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน พวกเราขอนำเสนอแนวทางการใช้สมุนไพรอย่างยั่งยืน เช่น เก็บเฉพาะส่วนที่จำเป็น เว้นระยะเวลาให้ต้นฟื้นตัวก่อนที่จะเก็บครั้งต่อไป ปลูกทดแทนในพื้นที่บ้าน หรือแปลงอนุรักษ์ ใช้องค์ความรู้ดั้งเดิมของหมอยาในชุมชน และพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรในแบบที่ไม่ทำลายธรรมชาติค่ะ ทั้งหมดนี้จะช่วยให้ชุมชนอำเภอพานของเราสามารถใช้สมุนไพรได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ทำลายแหล่งธรรมชาติของพวกเราค่ะ พืชสมุนไพรไม่เพียงเป็นยารักษาโรค แต่เป็นมรดกทางธรรมชาติที่เราควรจะรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังต่อไป โครงงานนี้ช่วยให้เราเข้าใจพืชสมุนไพรในท้องถิ่นมากขึ้น มองเห็นคุณค่าด้านนิเวศ ภูมิปัญญา และการเรียนรู้ใช้ประโยชน์อย่างสมดุลและยั่งยืน
ซึ่งพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ